สวัสดีค่ะ ครูพิมพ์ค่ะ วันนี้ Perfect English ของเรามีกิจกรรมดีๆ มาให้น้องๆ ร่วมสนุกด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้น้องๆ ทายกันค่ะว่าครูพิมพ์คือคนไหนนะคะ ระหว่างนักร้อง A หรือนักร้อง B นะคะ เดี๋ยวเราจะมีวิดีโอลงนะคะ แล้วให้ทายว่า A หรือ B คือครูพิมพ์ คนไหนทายถูกนะคะ จะได้รับเซตปากกาลอตติ้งค่ะ ทั้งหมด สิบ รางวัลจับฉลากนะคะ แต่กติกาก็คือจะต้องแชร์เพจ Perfect English กดไลค์กดแชร์ให้ครูพิมพ์ด้วยนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่เด็กที่เล่นได้นะคะ ผู้ปกครองก็เล่นได้ด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากด้วยนะคะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็มาคอมเมนต์ใต้ภาพว่าใครคือครูพิมพ์ แล้วครูพิมพ์จะติดต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ครูแอร์นะคะจาก iStar Academy ค่ะ iStar Academy อยู่แถวนวมินทร์เจ็ดสิบสอง ค่ะ ใกล้โรงเรียนบดินทร์เดชา สอง นะคะ วันนี้นะคะครูแอร์กับ Perfect English ค่ะ จะมาทำภาคต่อของ The Mask Teacher ค่ะ จะมาดูกันว่า A หรือ B เป็นครูพิมพ์นะคะ แต่วันนี้เขาจะมาแนะนำรายละเอียดของตัวเขาเอง ลองมาดูกันค่ะว่า A หรือ B เป็นครูพิมพ์กันแน่
สวัสดีค่ะ ครูพิมพ์นะคะ ครูพิมพ์จบปริญญาโทจากคณะภาษาและการสื่อสารนิด้าค่ะโครงการของ Perfect English ล่าสุดคือโครงการติวเด็กไทยให้ถึงฝันค่ะ แล้วก็เด็กป .หก ทุกคนเตรียมพบกันปีหน้านะคะ อย่าลืมนะคะต้นปีหน้าค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ครูพิมพ์นะคะ คนเมื่อกี้เนี้ยไม่ใช่ครูพิมพ์นะคะ คนนี้แหละค่ะคือครูพิมพ์ค่ะ ครูพิมพ์นะคะเรียนจบปริญญาโทที่นิด้าภาษาและการสื่อสารค่ะ ครูพิมพ์เปิดเอ่อ Perfect English มาแล้วนะคะสองปีค่ะ แล้วก็โครงการล่าสุดนะคะก็คือติวเด็กไทยให้ถึงฝันค่ะ โครงการนี้จัดที่หอประชุมพุทธวิชาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะ โครงการนี้นะคะจะจัดขึ้นอีกทีนึงในปีหน้านะคะ เด็กๆป .หก เตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวครูพิมพ์จะสอนให้ แล้วก็มีคุณครูดังๆมากมายมาติวให้เหมือนเดิม ถ้ายังไงเราเจอกันค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ ครูแอร์นะคะจาก iStar Academy ค่ะ เป็นครูสอนร้องเพลงของครูพิมพ์นะคะ วันนี้นะคะ iStar Academy ร่วมกับ Perfect English ค่ะ มีกิจกรรมดีๆมาให้นักเรียนและก็ผู้ปกครองช่วยกันทายว่า The Masked Singer ทั้งสองคนนี้ คนไหนคือครูพิมพ์ค่ะนะคะ ช่วยกันเชียร์เลย
Snow glows white on the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen.
The wind is howling like this whirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I've tried. Don't let them in, don't let them see. Be a good girl, you always have to be. 'Cause you don't feel, don't let them know. When now they know, let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn away and slam the door. I don't care what they're going to say. Let the storm rage on. The cold never bothered me anyway.